เอ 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 พร้อมครับ 8 เดือน 25 วันครับ เอ้า แม่ถ่ายบักหล้าอยู่ เอ๊ะ เอา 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 ปุ่น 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 ปึ้ง ปึ้ง 8 เดือน เดินเก่งแล้วครับ พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ นั่นน่ะ นั่นน่ะ เดินมาหาแม่ได้ละ เดินเองก็ได้เยอะละ เบิ่ง เบิ่ง พุ่นน่ะ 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 เก่งจังเลยครับ พุ่นน่ะ เออ พุ่นน่ะ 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 อู้ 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 เออ เอา เอา มันจิตก ตกลม มันจิตกลม มันจิตกลม อ่ะ เดินมาหาแม่ วนกลับมาหาแม่ อ่ะ เดินวนกลับมาหาแม่ เดินวนกลับมา อ่ะ เดินวนกลับมาหาแม่ เอาตุ๊กตาออก โอ้ โอ้ <laughs> ว้า อาบน้ำแล้วครับ แต่แม่ยังไม่อาบน้ำเลยครับ พร้อมอาบน้ำแล้วครับ ไหว ขี้ผู โอ้ย เป็นหยัง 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 ไปละ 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 เออ เออ ไป เออ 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 นั่นนะ ไปละ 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 ไม่ไปนะลูก เดี๋ยวนั้นมันจิตก บ่ไปดอก ไปใดนะ นั่น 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 นั่น